นี่คือ minecraft error สี่สองสอง พอเข้ามาในเกมนี้แล้ว ผมก็ได้พบเจอสตีฟหัวไม่มี ไม่รู้ว่าหัวไปไหน พอคุณทำอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะขุดแร่ฆ่าสัตว์อยู่ดีๆ เวลก็เพิ่มขึ้นมาจากหนึ่งเป็นสิบ จากสิบเป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน บางทีเราวาง cobblestone อยู่ดีๆ ไม่รู้ว่าแร่ redstone โผล่มาจากไหน ตอนนั้นผมตกใจมาก พอคุณเล่นไปเรื่อยๆ มันก็มีสิ่งแปลกๆมากมายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่า ทั้งๆฝนฟ้าคะนองก็ไม่มี จากกลางวันกลายเป็นกลางคืน บางทีเรายืนอยู่ริมบ่อลาวา เหมือนมีใครผลักตกลงลาวา ซึ่งไม่รู้ว่าใครผลัก พอมองดูอีกทีก็ไม่มีใคร แล้วใครล่ะผลักผมตก โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เวอร์ชั่นตรงด้านบนนี่ทำไมมันเขียนไม่เหมือนกันวะ พอเล่นเมื่อวานนี้มันก็เขียนอีกแบบหนึ่งพอเล่นวันนี้ก็เขียนอีกแบบหนึ่งว้าว ผมเจอน้องแกะด้วยนะ เดี๋ยวขอจัดการแกะก่อน เฮ้ย จะวิ่งไปไหน ซึ่งเวอร์ชันนี้ยังไม่มีเนื้อนะ เนื้อแกะยังไม่มี ได้มาสองอันละ อีกอันนึง เออสีดำก็ได้ดีกว่า เพราะว่าเตียงในเวอร์ชันนี้มันมีสีเดียว เอ้า เอ้าไม่ได้เหรอ เฮ้ย แกะสีดำไม่ได้ เอาได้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 นี่ไง แล้วไอ้ตรงแถบเมนูนี่ เอ้ยแถบเครื่องมือนี่มันอะไรเนี่ย ซึ่งเห็นหลายช่องนะเล่น Minecraft เวอร์ชันนี้ก็เจอกับอะไรที่มันแปลกๆเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไลฟ์นี้ผมจะมาเล่นให้ดูว่ามันจะเจออะไรน่าพิศวงหรือเปล่า ตอนนี้หาถ้ำลงพี่ชื่ออะไรลืมแล้ว ชื่อเอ็มครับอ่าตัวนี้นี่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 เอาไม่ใช่นี่หวะโอ้งั้นก็ขุดหินไปก่อนละกันซึ่งเวอร์ชันนี้มันไม่มีเสียงนะ มันมีแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้นะแบบซ่าๆอยู่ตอนเนี้ยแถบหลอดอาหารมันก็หิวเป็นเหมือนกันนะเอาจริง โอ้ยเอ้ยจะวิ่งหนีไปไหน มานี่ เออ ได้มาแล้ว เออ โอเค ขอบคุณ donate ครับ ซึ่งตอนนี้ผมปรับเสียงเบามากอะ่ะ เออ เพราะว่าผมรำคาญเสียงแบบที่มันซ่าๆเฮ้ยผมเจอหมาป่า เออเวอร์ชันนี้มีหมาป่าด้วย อ่า เข้ามาลึกกว่านี้สักหน่อยอะ <laughs> เข้าไปแบบไม่กลัวอะไร ตอนเนี้ยผมอยากได้ถ่านเพิ่มอะเดี๋ยวขอหาถ่านเพิ่มก่อน ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการเล่นพอสมควรนะอ่าเกมเนี้ยถึงจะเจออะไรแปลกๆ ถ้าเพิ่งเล่นนี่มันไม่เจออะไรหรอก อ่า เจอถ่านนะ ตอนนี้เป็นเรเวนอู้ creeper เจอ creeper ครับทุกคนมานี่เด้ไอ้ไม่ระเบิดเหรอ ไม่ระเบิดหรอก ไม่ระเบิดเหรอ โอ้ย ระเบิดจะได้อะตอนนี้ใกล้มืดจังเอ่ย ซึ่งสไตล์ในการเล่น Minecraft ของผมนะ ผมไม่สร้างบ้านนะเอาจริง ผมจะเล่นไปเรื่อยๆแบบ เดินไปเรื่อยๆ ขุดแร่ขุดอะไรอะเดินไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะหิวละ ตอนนี้ผมดูไม่ออกเลย ว่าผมหิวหรือยัง พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่อเอ็มครับ เออยินดีที่ได้รู้จักนะ เอ๊ะ เดี๋ยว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 คุณสังเกตตรงเลเวล เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยังเห็นเลเวลหนึ่งอยู่เลย พอเล่นนานๆไปเดี๋ยวมันจะมีอะไรแปลกๆโผล่มานะครับก่อนครับเตาเผาเอาเอามาสองอันเลย โอเค ตอนนี้ได้เนื้อเนื้อไก่ย่างมาละ ตอนนี้ผมน่าจะหิวเดี๋ยวกินก่อน เอ๊ตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะ เดี๋ยวขอนอนก่อน อ่า ผมจะนอนตรงนี้แล้วกัน อ่า จากนั้นก็จะ craft craft ดาบ เวอร์ชันนี้ต้องใช้ดาบอะดีกว่า ซึ่งสตีฟมันไม่มีหัวนะ ผมก็จะใส่หมวกแล้วกัน พอใส่แล้วมันก็ไม่มีเหมือนเดิม อะไรครับเนี่ย หาเพชรไหมวันนี้ ไม่ครับ ผมจะเล่นไปเรื่อย สังเกตตรงเลเวลนะครับ ก่อนหน้านี้มันสิบกว่าไม่ใช่เหรอ โดดมาหนึ่งร้อยเฮ้ย ขอบคุณ donate ครับปกติมัน หกสิบสี่ อันไม่ใช่เหรอ ต่อหนึ่ง stack ทำไมเวอร์ชันนี้ สี่สิบสอง อันเอง ไม่มีถ้ำลงอ่ะ ขึ้นไปดีกว่า ซึ่งเลเวลมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ จาก สิบ เป็นร้อยจากร้อยเป็นพันเนี่ย ตอนเล่น Minecraft ตอนแรกๆก็ เฮ้ย เดี๋ยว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 จูดีก็ redstone ออกมา ระหว่างที่ผมวางบล็อก cobblestone ยังปกติ เอ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เวลาวางบล็อกมันก็จะมีโอกาสในการสุ่มออกมา ขอบคุณ donate ครับผม เราไปที่อื่นต่อดีกว่า ตอนนี้เจอหมาป่าด้วยนะ ซึ่งรอบนี้จะตะลุยตอนกลางคืนด้วย ดูซิว่าตอนกลางคืนจะเจออะไรหลอนๆหรือเปล่า มาดูพร้อมๆกันเลย เอ้วัวเยอะซะเหลือเกิน จัดการให้หมดเลยละกัน อย่าให้เหลือ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไร มีอะไรไม่รู้นะครับ ลอยเต็มไปหมดเลย แต่ก็ช่างมันเถอะ มัน error ครับ ขอบคุณ donate ครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะ setting อะไรสักหน่อย อ๋อ เปิดเมฆได้นะ ผมก็จะเปิดแล้วกัน เมฆก็ปกตินะตรงนี้ เอ้ย ผมเจอแล้วครับ หมู่บ้านผมเจอแล้ว ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะ อ่า เอ็น พี ซี ขายอะไร ไม่ขายอะไร ขายปลาดิ เฮ้ยเดี๋ยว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 จูดีฟ้าก็ผ่า เอ้ยไม่อยู่แล้ว เออ เอ็น พี ซี ตัวนี้ อ๋อ อ่า ตรงนี้ Blacksmith นะครับ ผมจำได้อยู่ มีอะไรหรือเปล่า มี obsidian นะครับ แล้วก็รองเท้า ซึ่งรอบนี้ผมจะไม่นอนแล้วกัน อืม จะอยู่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอเผาอาหารก่อน เผาอาหารนะ เฮ้ย ซอมบี้ เราต้องไปจัดการมัน นายทำไมไม่เข้าบ้าน โอ้โห แล้วอยู่ซะสูงเลย อ่ะอ่ะอ่ะขึ้นมา ขึ้นมา ก็ไม่มา งั้นปล่อยให้มันตายแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ก็เผาเนื้อก่อนสวัสดีครับสวัสดี เกม Minecraft เวอร์ชันอะไร Minecraft Error สี่สองสอง เฮ้ย มาจากไหน นี่ ตายไปซะ ผมไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย เอ็น พี ซี ตัวนี้ ผมไม่ค่อยจะไว้ใจ เมื่อกี้ก็โดนฟ้าผ่าต่อหน้า ตอนนี้เวลหนึ่งพันแล้วเหรอ ผมเพิ่งสังเกต <laughs> ซึ่งเวลมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอ้ย ผมได้เอฟเฟกต์อะไรมา โอ้โห สับสน ดูดีผมก็ได้เอฟเฟกต์อะไรมาก็ไม่รู้ ในเมื่อมันมีเอฟเฟกต์แบบนี้ ผมเตรียมนมไว้ดีกว่า งั้นก็เริ่มทำการ อ่า ครับได้นะนาโดสับโหลดได้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันครับ ตอนนี้กลายเป็นซอมบี้วิลเลเจอร์แล้วตัวนี้ หลายคนบอกไม่ช่วยมันสักหน่อยเหรอ ลงไปทำไมครับเนี่ยไอ้วิลเลเจอร์ตัวนี้ แต่ว่ามันก็ไม่สนใจวะแล้วมันสนใจอะไร เฮ้ย เฮ้ย ไม่ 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 อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอเค เอ้า เอ้า มาดิ มาดิ โอเค ตายหมดละ โอ้โห ยืนชิวมาก เออ คุณเป็นใครครับเนี่ย ถามจริงไอ้ใครลงเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไม่ ตอนนี้ผมกดอะไรไม่ได้เลย โอเค ไปละไปละไปละ ผมไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้วผมไปดีกว่า เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ตอนนี้ผมเจออะไรก็ไม่รู้แล้ว จนทำตัวไม่ถูกแล้วอ่าผมเจอบ่อลาวาครับตรงนี้ เราจะไป Nether อ่าเราจะสร้างตรงนี้ละกัน ต้องต้องตั้งเลย อะไรครับเนี่ย ผมวางน้ำไม่ทันนะ นึกว่ามันจะตายไม่ได้ ก็อย่างที่เห็นเลยมันตายได้ เฮ้ย อย่าให้ผมตกใจสิอ้าวน้ำ น้ำผมไปแล้ว เฮ้ย ต้องคราบไปเฮ้ย อยู่ดีๆก็มืดนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ไม่แน่อาจมีอุลตร้าแมนมาทำร้ายพี่ก็ได้
โอ้โห ขนาดนั้นเลย เอ้า ไปไม่ได้เหรอ เออ ช่างมันแล้วกัน ไปไม่ได้ ไม่เห็นน่ากลัวเลย ลองดู ลองดูต่อไป มันพิมพ์คำสั่งได้ปะวะ มันเขียนไม่ได้อะก็อย่าไป เอออยู่อยู่ดีคือจอมันสะบัดนะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่เมาส์หรืออยู่ที่ตัวเกมกันแน่นะอ่า หมาป่าผมไม่มีกระดูกอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ผมก็จะเลี้ยงหมาแล้วกัน ได้มาตัวหนึ่งอาจจะเดินตามผมหรือเปล่า ถ้าไม่เดินมาก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าไม่เดินมาก็ตัวใครตัวมันเลยนะ มีหมู่บ้านอยู่ อ๋อ มันว้ามา ทำไมผมตกใจเนี่ย ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ อ่า พี่จะเจอแน่ ใช่ครับ ผมกำลังท้าทายอยู่ เออแน่จริงก็ออกมาดิ เออ ออกมา ไม่มีให้ออกมาแล้วเหรอ ออกมาดิ ออกมาดิ เออ ออกมาดิ อุตส่าห์พูดขนาดนี้ยังไม่ออกมาอีก ผมอะไม่กลัวเกมแต่เกมมากลัวผมอะเออเอาฟักทองไปด้วยสักหน่อย ใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย ใส่ได้นะครับ อ่า ในที่สุดสตีฟก็มีหัวแล้วนะ <laughs> จากหัวมันไม่มีเนี่ย เนี่ยหัวไม่รู้มันหายไปไหน อ่าใส่ไปปุ๊บ อ่ะมีหัวละ แต่ว่าถ้าเล่นมุมมองนี้แบบออกดีกว่า เนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เลเวลมันก็ไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะตอนนี้ สงสัย error ซะเองละ อันนี้ error จริง <laughs> อันนี้น่าจะ error จริงละ หรือว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้ อ่า ก็รอดูต่อไป เอ้าหมาผม อ๋อ มาแต่ตอนไหนวะเนี่ย ให้หมาชื่อซากิอ๋อสวัสดีน้องซากิ ตามมาเด็กเอาจะวิ่งหนีไปไหน เฮ้ย เอ้า ใช่หมาผมหรือเปล่าเนี่ย เอ้าไม่ใช่เลยว่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ อ๋อใช่ใช่ พี่ผมเห็นคนยืนอยู่บนต้นไม้ เฮ้ย อยู่ไหนอะอยู่ไหน เฮ้ย ผมไม่มีข่าวลือเลยนะครับว่าใน Minecraft เวอร์ชันนี้ไม่มี Herobrine แต่ว่ามันจะมีอีกคนคนหนึ่งที่อยู่ในเกมนี้กำลังจ้องจะเล่นผมอยู่ ได้ทำละ ไปพร้อมเลยซากิ let's go ไปเลยอ้าวโอเค ตามมาละ
สี่เด็กแอดแอดเครื่องหมายสี่เหลี่ย แอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เอ ออ้าวไม่ใช่ถ้ำนี้นี่หว่า
เครื่องหมายสี่
เออเออ เมื่อกี้ผมวางท็อตไม่ใช่เหรอ บันไดมาจากไหนเนี่ย เมื่อกี้เห็นเหมือนเราหรือเปล่าฮะคุณซากิ ไม่เห็นใช่ไหมสงสัยผมเดินเฉยๆมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันต้องทำอะไรสักอย่าง เออจะปลูกพืชปลูกผักอะไรก็ได้นะ จะขุดแร่ลงเหมือง ตีซอมบี้อ่ะต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่งั้นมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเริ่มสร้างบ้านแล้วกัน เออเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเออ
เครื่องหมายสี่แอนแอนแอน
เราจะสร้างบ้านตรงไหนดี ถ้าเราทำอะไรสักอย่างมันจะมีอะไรโผล่มานะครับ
เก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 กกกกกกกโกเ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 ก
เฮ้ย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 ซอมบี้วู้วู้ อ๊บอืม เกือบไปแล้ว สร้างบ้านเลยแล้วกัน เออ เอฟ สาม โอ้โห ดูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อะไรเนี่ย ตอนนี้ของผมเต็มละ อ่ะ เออ อ่าอ่ะใส่ใส่ไป หลายคนก็บอกว่าบ้านมันรู้สึกแคบมาก เน้นอยู่ได้นะครับ ไม่เน้นแบบไม่เน้นสวยอะตรงนี้ผมเว้นไว้ทำกระจกนะตรงนี้ ขอบคุณโดเนทครับผม โอ้ยยอะไรโอ้ยแหมส่งอะไรมาแต่ละอย่างเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ผมขยับเลยไม่ได้เลยฮะ นี่ไง มันโผล่ออกมาแล้ว นี่แหละสิ่งที่ผมรอคอย เฮ้ย ว่าไม่ใช่ของเล่นแล้ววะ นี่มันของจริงวะ เชี่ยแล้วไง <laughs> เล่นต่อไม่ได้แล้ว